วิถีนี้เป็นวิถีที่รวมกายกับใจปลุกเร้าตัวรู้ให้ตื่นทำให้สติและสัมปชัญญะโต ในขณะที่รู้ลมเป็นสติยกแขนเป็นสัมปชัญญะเพราะมันต้อง control ต้องสั่งต้องควบคุม รู้ลมเป็นสติเขม่วท้องเป็นสัมปชัญญะยกแขนเป็นสัมปชัญญะรู้ลมเป็นสติ สติสัมปชัญญะจะเกิดตลอดเวลาในขณะที่ยกแขนรู้ลม เข้าและออก แม้กำหนดเขม่วท้องยุบท้องลดท้องพองอะไรก็รู้ชัด เอาลองกางแขนดูที่ติดไหมถ้าติดขยับไม่ให้ติด เอาไหม อ๋อพร้อมยืนยังไงไม่ต้องให้บอกสิลูกให้รู้อยู่แล้วว่าขาขวาขาซ้ายน้ำหนักตัวทิ้ง ข้างไหนเหมาะสม อย่าให้โยกไปโยกมาสะโพกรับน้ำหนักเสมอกัน เท้าขวาเท้าซ้ายหลับตาส่งความรู้สึกไปที่ฝ่าเท้าก่อนเลย น้ำหนักอยู่ที่ขวาและซ้าย ตะตุ่ม หน้าแข้งหัวเข่า ไม่เบี้ยวไม่เอ็น ท่อนขาท่อนบนตะโพกก้นกบ กระดูกสันหลัง หัวไหล่ไม่เอียงไม่รูป ท่อนแขนข้อศอกไม่งอฝ่ามือไม่เกร็งไม่กำ คอตั้งตรงกับบาก็คือเป็นฉากกับบาหน้าไม่ไม่เงยคางไม่เชยหลับตาอย่างนุ่มนวลสูดลมหายใจเข้า ให้ลมซ่านไปทั่วสารพางกายแล้วหายใจออกอย่างผ่อนคลายแผ่วเบา หายใจเข้ายกแขนขวาชี้ตรงมาข้างหน้าเสมอไหล่เขม่วท้อง ช้าๆหายใจออกลดลงช้าๆพร้อมแขน บอกแขนขวาดันยกสองแขนอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวทุบเลยไอ้หนู หายใจเข้ายกแขนซ้ายชี้ตรงมาข้างหน้าเสมอไหล่เขม่วท้อง หายใจออกก็ลดลงช้าๆท้องก็ค่อยๆพองค่อยๆลดลง หายใจเข้ายกแขนขวาเหนือศีรษะเขม่วท้อง ดึงไส้ขึ้น หายใจออกก็ลดลงช้าๆรู้ขวารู้ซ้ายเนี่ยเป็นสัมปชัญญะเป็นสตินะ สติสัมปชัญญะเกิดทุกขณะนะ หายใจออกลดลงช้าๆหายใจเข้ายกแขนซ้ายเหนือศีรษะขมแมวท้อง ขมแมวท้อง ช้าๆอย่าเร็วหายใจออกลดลงช้าๆ หายใจเข้ายกสองแขนเหนือศีรษะขมแมวท้อง ช้าๆ ขมแมวท้อง หายใจออกก็ลดลงด้านหน้าลงช้าๆข้างลำตัว หายใจเข้ายกปีกขวาเสมอไหล่ขมแมวท้อง ปีกขวา ขมแมวท้องอย่าลืมหายใจออกก็ลดลงช้าๆ รู้ไหมคนที่เป็นโรคกระเพาะลำไส้ท้องอืดท้องเฟ้อทำท่านี้ดีหายใจเข้ายกปีกซ้ายเสมอไหล่ขมแมวท้อง พวกอาหารไม่ย่อยกระเพาะธาตุพิการเนี่ย หายใจออกลดลงช้าๆ หายใจเข้ายกปีกขวาเหนือศีรษะ แขนชิดหู ยกขึ้นมาตรงๆท่าไหนท่านั้นไม่ต้องกลับมือ แมวท้อง หายใจออกลดลง ไปกลับมือทำไมวะนั่นน่ะ แขนมันอยู่ท่าไหนก็ยกมาตรงๆแบบนั้นหายใจเข้ายกปีกซ้ายเหนือศีรษะ แมวท้อง ไม่ต้องกลับมือ ไม่ต้องเอียงศีรษะเอียงไปทำไมล่ะ หายใจออกก็ลดลงช้าๆ หายใจเข้ายกสองปีกเหนือศีรษะหลังมือชนกัน ขมแมวท้อง ดึงไส้ขึ้นไป เยอะๆหลังมือชนกันแขนเหยียดตึง หายใจออกลดลงช้าๆลดลงตรงๆ หายใจเข้ายกสองแขนชี้ตรงมาข้างหน้าเหนือศีรษะขมแมวท้องประนมมือ ประนมมือเหนือศีรษะ ยกสูงก่อนแล้วจึงจะประนม ประนมมือ แขนยืดตึงขมแมวท้อง หายใจออกลดลงด้านข้างซ้ายและขวาให้หลังมือแนบด้านข้างลำตัว หายใจเข้ากลับมาตรง หายใจออกห่อไหล่คางติดอกมือมาหลังมือมาชนกันด้านหน้าขาตรงสะดือเออนั่นแหละวางขา หายใจเข้ากลับมาตรง หายใจออกแอนตัวไปข้างหลัง ลูบไหล่ไปมากๆแอนอกขึ้น ตามองบนเหลือกตาขึ้นบนอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อน หายใจเข้ากลับมาตรง อ่ะฮะ ระฆังหมดยก เดี๋ยวบ่ายค่อยมาต่อ
จะเตรียมตัวกับในพระกรรมฐานที่หลวงปู่ได้ให้พวกเราทุกคนค่ะ กราบ
อายุมั่นขวัญยืน
กราบ กราบ
สุขภาพแข็งแรง อ้าวเดี๋ยวแยกย้ายกันไปหาอาหารทานลูกให้โอกาสกับผู้เฒ่าผู้แก่และเด็ก คนที่มีแรงมีกำลังก็อยู่ที่หลัง ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ายหนึ่งโมงมาพร้อมกันปฏิบัติธรรมต่อ